เอาขึ้นบนนี้เหรอ อ้าว หมดทีม
ของ
เคลียร์ดิ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ถึงแล้วเราของ อยู่ในวงนี่
กูเก็บมันสองว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยป้อง มาใครทำไมวะ
มันจะลงพ่อ
เฮ้ยมาขโมย
คนนี้เหรอ
ถึงข้างบนด้วยก็อยู่
เฮ้ยกูเห็นแล้วไม่ได้พวก ไม่ได้เหี้ยซ้าย
มากันหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
หลังบ้านหลังบ้าน
โอ้ยป้อง เฮ้ยป้อง
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ต้นไม้เรียกเลยเรียกเลยอ๋อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เหี้ยอีกตัวอยู่ไอ้ตัวในบ้านกดกูไอ้สัส
เดี๋ยว ไม่ถึงนะคนละเตียงเหมือนคนละเตียงอย่าเอาไปเอาไป
ไม่ตายวะ
ลงไปอยู่เฮ้ยที่เดียวกันเอาไว้ จบแล้ว
ไม่จบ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 
ต้นไหนฮะ เราบอก มา
อุ้ยโอ้ยเองได้สัส
แหม่มลูกอีแหม่มลูกอีแหม่มลูกอีแหม่ม
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ลูกอีแหม่ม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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงไปมันเจอกูลงตะคูนี่
เสียงโคตรแก่เลยเนี่ย
เสียงคนแก่เหี้ยอะไรวะ
เสียงแม่
เหี้ยอะไรวะ
แม่กูเล่นด้วยแม่กูเล่นด้วย
อีอ้วนอีอ้วนหุบปากอีอ้วน
เสียงแม่ไง
อีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน
ไอ้ขาวะ
ผีจ๋าไม่ไหวแล้ว หนาวจะแตก ก็เหมือนคนโง่แต่ว่าพูดได้อะคนโง่พูดได้คนโง่ไม่ใช่คนบ้าไอ้สัส
อูลู่ไอ้สัส
ไม่พี่ติ๋ไม่ไปทำงานเหรอ
คนโง่คนใด คนมันได้หยุดไปตั้งนานแล้ว
ดีบวยเลย
เฮ้ยคอมโบเฮีย
ดีบวย 28
ดีบีกับไซก้าคอมโบเดิม
โดนไซก้ายิงตายนะไซก้าเก็บ
เมื่อกี้มึงใช้คอมโบเมื่อกี้มึงใช้คอมโบเดียวกับกูเลยบ้องดีบีไซก้า นอกเหมือนกันเลย
เออ
เออดี
ก็นอกคู่เลยอะเฮียเท่เลยอะ
ไม่พี่มันตึงจริงนะเว้ยตะกี้เนี่ยน้องเข้าไปสองคนกับไอ้ป้องแม่งโดนคนละนัดอ่ะ
ขึ้นไปเก็บเข็มเลยใครขึ้นไปขึ้นมาเลย
กูว่าจะได้ไทก้า
กำลังมากำลังไปกำลังไปกำลังมา
ไอ้เหี้ย100 นัดหมดเลย100 นัดทุกตัว
ถึงนะ
กูตายไอ้เหี้ยกูตาย
แล้วไปด่วนเลย
Help! Watch out!
100 นัดหมดเลย
ไอ้ทุเรศ
ด้วยเรียบร้อย100 นัดสามกระบอก
เอามึงถอยแล้วใครจะสู้ใครจะเป็นคนยืนหน้าให้กูเนี่ย
กูได้ตัวหนึ่งกูได้ตัวหนึ่งเพื่อนสวยไอ้ป้องเอาได้อีกตัวหนึ่ง
Watch out! Watch out!
ตรงนี้มันดึงกันตรงนี้มันดึงกันแล้ว
Marked a location.
ถ้าขึ้นตรงนี้ถ้าตรงนี้โลตรงนี้โลมากเออมันกลับล่างเหรอมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่โลนะมันไอ้ถ้ามันมีตัวนะเว้ยตรงนี้ไปอ่ะมันลุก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 ไอ้สัสมันลุกมันลุกไอ้ก็แต่ก็เคลียร์ก็มันลุกเคลียร์
ยังยังยังนี่นะมันอยู่ไหนวะท่าน
กูไม่รู้ด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้ตรงนั้นน่ะ
Watch out!
ไอ้ตรงนั้นน่ะโดนแล้วแต่ว่าตรงนี้มีตัว
กำลังกูกำลังจะแห้งกูกำลังจะแห้งแต่มือกูเร็ว
ถ้ามาลงใหม่ไม่เอาเดี๋ยวเกมหมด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 ไอ้เหี้ย
Bring me to live ไปด้วยเหี้ย
โอ้อ๋อไอ้บ้องวงจบที่อีเวนต์เราไอ้สัตว์ลายบินอีเวนต์เราอ่ะ
ก็ที่อ่ะ
เฮ้ยแล้ว
ป้องป้อง
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
ไม่มันเหลือชีวิตนึงไอตัวที่กูซ้ำออกเมื่อกี้มันลงมาใหม่เพิ่งลงมาหลังกูแล้วก็ยิงกูต่อ
Watch out!
ที่เดิมเลย
Watch out!
ตรงนี้
เฮ้ยทัดตัวลงหลัง
เดี๋ยวต้องกูหายาก่อนเฮ้ยยามันเก็บมาไม่พอเหรอวะเนี่ยกูใช้ไปหมดแล้ว
ถอยถอยถอยไม่กูไม่บอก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 กูถอยกูถอย
ในศพที่มีเครื่องเคลื่อนย้ายทัดตรงเนี้ยหน้าศพหน้าเนี้ย
หม้อมึง
มันตีเดียวนะแต่ว่ามันสองตัวมันเหลือสองตัวเอออันนี้ตีใหม่แล้วนี่หว่า
สามตัวเลย
ใช่ใช่
Help!
มาใหม่แล้ว
โอ้โหพ่อมึง
นี่ไอ้เหี้ยนี่ชีวิตสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ตดอ่ะ
Out!
มาแล้วก็มีตัวลงกับมึง
ไอ้สัตว์บอทไอ้เหี้ย
ข้างล่างบันไดเออตรงนั้นอะ
โอ้ยมึงเล่นหน้านั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกูยังไม่เข้าไปเลย มึงโดนเน็ตนะเว้ยยังไงกูว่าละ
ว่า
โอ้มันยิง
แน่มึง
เฮ้ยสวยสวยป้องกูชุบตัวเองได้เพื่อนมีอีกตัวหนึ่ง มาแล้ว
เออดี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 เดี๋ยวกูยิงกดเดี๋ยวกูยิงกด
ได้ไปอ่ะ
ตัวเองไปเลยชุบพวกกูด้วย ไม่ต้องชุบตัวเองแต่ชุบพวกกู หูฟังโคตรลำบากจริง ลำบากแบบ
ซื้อใหม่ไงถ้า
วายเหี้ย
กูจะซื้อใหม่
เหี้ยอะไรสัตว์
เมื่อไหร่จะวันที่27วะไอ้สัตว์
เอ้าก็อีกไม่กี่วันเอง
พรุ่งนี้
วันฮือเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ได้แล้วไม่เหรอวะ
พรุ่งนี้ได้ตอนตี 2อ่ะ
มาอยู่บนหัวไอ้ป้องอ่ะ
ลงโชคปั๊บนึงสวย
คือไอเนี้ย
ได้เพื่อนมึงไล่สัตว์คุ้ม ได้กูเข้าเสาชุบอ่ะเออเดี๋ยวกูจะเข้าชุบกูเอาออก
มัน
กูออกได้สอง
ไอตัวนี้ไม่ขบมันตายแล้วมันต้องชุบเสา มันหมดเกิดแล้ว
ไอ้ไม่ขู่ตายอ่ะ มันต้องชุบเสาอ่ะกูดักแม่งเลยเฮียมาดิ แต่มันเอาท่านมาแล้วกูยอมนะเฮีย
เจอนะตาม
เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้เนี่ย สวย
ไอ้พวกกา
Watch out!
ตัวอยู่นะตัวมันโหนสลิง
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
Watch out!
วิถีติม
มันไปดึงกันมันไปดึงกันมันไปดึงกันเพื่อนมันล้มตรงนั้นเพื่อนมันตกตรงนั้นมันไปดึงกันตรงนั้น
ติมมี่อะไรพวกกูอะ
พี่ตีมีสลิงไหมเหรอพี่ตี
จะไปให้เก็บของอ่ะ
ไปกอบกล้วยไปกอบกล้วยของไหม
ไอ้เหี้ย
เอาให้ได้มากที่สุด
ชานชาลามีตี้นั้นปลาจะมกอยู่ มันจอดชานชาลาจริง
เฮ้ยมันโดนมันยิงกันมันยิงกันไอ้เหี้ย
ดูทางให้กูด้วย
นี่นะ
โอ้
Help!
อุ้ยเหี้ย
แต่มัน
โอ้ my god
อุ้ย ไอ้ดับเลยวะไอ้เหี้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
มาถึงไอ้ก้อนระดับเลย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอ้ตัวนั้นโดนยิงแล้วเกิดใหม่ไม่ได้แล้วสองรอบแล้ว
เออสวยพี่น้องเลือดน้องหายหวบเลยตะเกียบเกาะหนึ่งกูแม่งไม่เหลือเลย มันไม่ได้ยิงหัวกูได้ซ้ำเลยแบบยิงเกาะกูอะเกาะหนึ่งอะก็ตายแล้วนัดแล้ว
ก็ AW อ่ะ
เลือดมึงเต็ม
เต็มครับเพื่อนเต็มหลอด
เลือดมึงเต็มเลย ใช่ไหม
เกาะหนึ่งเต็มหลอด
มันใช้ AW AW
ไม่ไอ้ดับยังไงยิง
ทีเดียวล้มอยู่แล้ว
AW ไม่ก็ไม่ตายดี ทีเดียวยิงกูเนี่ยนะเกาะสองเนี่ยนะ เออเกาะหนึ่งน่าจะปุยไปปุยอยู่
เป็นปุ๋ยอะ
ศพกู
ดูเลยศพมึง
ไม่ตรงเนี้ยศพกูเฮ้ยเข็มไททันยังอยู่ไอ้เหี้ย
เอามันไม่เอาไป
โยน M4 ทิ้งแล้วนะ
เออคุ้มดิงั้นของพี่ตีก็อยู่ดิ
มันไม่รู้มันไม่รู้
เอามันโง่
ไม่มันโดนกูยิงก่อนไงท่าน
น้องมี9 อันแบ่งไปคนละนิดคนละหน่อย
เชี่ยวงชนมานี่พวกกูนี่ตายวงแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวโยนแบ่งไปในรถให้ครึ่งหนึ่งก็ในรถนะเก้าอัน
โอ้พวกมึงขับบนสะพานแต่ห่า
ทางตรงอ่ะถ้าเป็นทางตรงมันจะได้เข้าเร็วหน่อย
อันนี้เร็วสุดอันนี้เร็วสุดอันนี้เร็วสุด
เสียเลือดหน่อย
ยาน้ำ
ไม่ทันเสียเลือดถ้าเสียเลือดก็ไม่ทัน
เสียเลือด
กูเก็บมาเยอะอยู่นะยาอะไรพวกเนี้ย
ท้าทายจัดเลย
แล้วความเราก็ตายอ่ะ
เสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่ะ
นี่ bandage มีไม่ใช่ bandage first aid มี3 อันแบ่งกันแล้วก็น้ำมันรถเดี๋ยวกูเติมให้จัดไป
โอ้กูเจอคนไอ้เหี้ย
เออแต่ตอนนี้จะไปพอดีอะ
มึงเนียนได้ไหม
เนี่ย
มึงเนียนได้ไหม
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
มันเห็นมึงไหมถ้ากูขับรถไปมันจะเห็นมึงไหม
มันอยู่เนี่ย
เห็นเลยเหรอ
เห็น
โอ้
โอ้ยเหี้ย
อ้อมเลยบ้องอ้อมเลย
เอออ้อมเขาไป
มึงลงล่างดิ
ต้นไม้
เอามารับกูได้ไหมเอามารับกูหน่อยเอามารับเลย
มึงเดินลงมาดิเออ
มึงก็ต้องลงมาละมึงต้องลงมาหาพวกกูดิ
ไป
โอ้ยากูหมดแล้วกูเหลือแว่นเนี่ยสี่ยาไหนเหี้ย
เออมาดูในรถนี่มีให้อยู่
ถ้าเราเข้าร้านนี้เราจะเจอคนไหม
ถ้ากูไม่ได้ให้ first aid 2 อัน
ถ้าเราเข้าร้านเราจะเจอคนไหม
เฮ้ยมันบินอยู่ไอ้เหี้ย
ถ้าเราเข้าร้านเราจะเจอคนไหม
สองตัว
ถอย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 ไม่บวกไม่บวกของไม่มีของ
โอ้แหลก
กูจะ
Watch
out
บนเขานี่มีบนเขานี่มีบนเขานี่
มันไฟกันอยู่กระตุกนั่นน่ะ
ไอ้บ้องบ้านนี้ไอ้บ้องจอดบ้านนี้ก่อนหลบก่อนเพื่อนหลบก่อน
มันไม่ได้อยู่ในวงเลยดิ
เออหลบแป๊บนึงดิ
เอาไงอ่ะ
มึงก็ใจเย็นก่อนดิป่ะ
ไอ้พวกนั้นกำลังมาแล้วเว้ย
วิ่งมาทางเนี้ย
ร้านค้าปะมันไม่จอดร้านค้าเหรอ
แต่ว่าถ้าเราตั้งรับเราได้เปรียบ
ราคาได้ไหมมีราคานี้ไหม
เออ
ไม่มันอะสองตัวนั้น
มันเจอนะมันเจอพวกนั้นนะ
สองตัวนั้นอะเออ
มันทิ่มเลยนะมันทิ่มร้านแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยมันด้านหลัง
เฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมัน
บอกแล้วกำลังมาไอ้ที่ไหนไม่รู้
มันขึ้นราคามันขึ้นราคามันขึ้นราคา
มันจอดบ้านเราด้วย
ช่างมันช่างมัน
มันขึ้นราคาเรา
โคตรถูกเวลา
สลิงเลยสลิงสลิงสลิงเลยเฮียกูยิงกูระเบิดนิดแล้ว
วิ่งมาโดนไฟกูตายตัวหนึ่งตรงกว่า
ไอหานั้นสลิงจังหวะต้นตีนจะโดน
กระตุกว่ะ
ตายเลยลากตาสลิง
ก็ไอ้นั่นสลิงมาใส่กู
กูว่าไอ้เหี้ย
จะใส่ได้ว่ะได้ว่ะตรงนี้
ตรงไหนวะน่ะ อุ้ยหลังมาเฮ้ยหลังยิงหลังยิงเพื่อน
Watch out!
ป้องหลังอะป้องหลังป้องหลัง
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
โดนตัวไกล
มันมีตัวดึงเองมันดึงตัวเองได้
มาช้าหน่อย
มันดึงกันได้เหรอทันไหม
มีตัวช้าอุ้ย MK หลังยิง ป้อง MK หลัง ระวังนะ
เอาไงเนี่ยตอนเนี้ย
อีกสองตัวที่ยังไม่นอกอ่ะ
มึงสลิงหากูได้นะเพราะว่ากูอยู่หลังเลยมันยิงไม่ได้
ใช่ขอแทนสามไปสาม
เอาทันมึงรอดอยู่ไหมตรงเนี้ย
ที่กูสอนสามตัว
อ๋อไม่ทันมา
เพื่อนด้วย
เอ้ามันดึงกันได้มันดึงกันได้เหรอ
มันมีดึงตัวเองแล้วเพื่อนมันก็ไปหา
ถ้ามันไม่ติดมีนะน่ามีเอ็ดนะ ถ้ามันไม่ติดมีเอ็ดนะมึงไปดึงกันได้เถอะเนาะ
มันมี
โอ้ยาน้ำ
มันมีสามตัว
ดีจริงๆยาน้ำ
มีสามตัว
ไม่มีเกาะกูก็แหก
เอาเพิ่มไหม
รอเด้อมาเคไอ้เหี้ยคำเดียวกูล่วงเลยเมื่อกี้แรงชิบหาย
กูก็เหมือนกันเลยกูโดนทีเดียว
คนเราจะเข้าวงอ่ะเราขึ้นสะพานไหมเดี๋ยวเราขึ้นสะพานดู
สะพานห่าจะหนาเลย
Watch out!
คุณยิงเข้าวงดิคุณยิงเข้าวงดิ
เอาเลยทำหลังกูที
ป้องดูหลังก่อนดิ กูดูทางนี้
นี่สองตัวเนี่ยมันมีสามตัวนะมีสามตัวนะ
เฮ้ยมันไม่รู้
ร้อยหลุดแล้ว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 มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วเข้าแล้วมันเข้าเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว สวยสวยมันเข้าไปแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
มึงเข้าวงดิมึงเข้าวงดิ เข้าวงดิเข้าวงดิวงดินะ
ขึ้นรถไหมมันจะขึ้นรถไหมตอนเนี้ยโอ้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 มันยิงมาแล้วไอ้สัส
ต้องเข้าวงละต้องเข้าวงแล้วก็
ไป
เข้าวงอยู่ข้างบนอะ
สลิงสลิงไต่ไปสลิงไต่ไปอย่าเหยียบอย่าเหยียบสลิงไต่ไปเดี๋ยวเจ็บ
ก็ยังไม่ตายตอนนี้หรอกไปเรื่อย
ต้องลงแล้วเหรอไอ้เหี้ย ไปบอกห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ๆน้ำน้ำน้ำ
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำเฮ้ย
ไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่
ป้องขอยาหน่อยป้อง
คนมึงบอกได้ไงวะไอ้เหี้ย อ๋อกูมี
จนยังไว้
กูทุกอย่างเลยก็
ไอ้พวกจน
หมา
มึงดูกูมีอันนั้นมึงดูตัวกูมีเกาะอะไรเนี่ยเกาะเดียวบวกสองไอ้แบบบวกสองแล้วครึ่งเดียวไอ้
วันนา
รอเข้าวงรอเข้าวงเอ้ยตะกี้ใกล้ๆมีรถอยู่ไม่ใช่เหรอเอาไอ้เหี้ยรถคว่ำ รถหงายท้องไอ้เหี้ย
เอามายาคนละอันเลยเฮีย
เดี๋ยวพี่ตีขับแน่เลยไอ้เหี้ย กูมีสองมีสามอัน
งั้นเอามา
เอาไปอันหนึ่งไหมเป็นงั้น
อ๋อเฮ้ย
Watch out!
ไปโลเข้าไปตรงนั้นบอก เราอ้อมไปบอกทำไม
แน่ลงอ้อมเอาลงอ้อมเอา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ก้อนไอ้สัส
รอก่อนรอก่อน ไม่รู้ยังไม่เห็น
มันอยู่ตรงไหนอีกวะ
โอ้โห
อ๋อบ้านนั้นบ้านที่มึงจะไปนะบ้อง
อุ้ยเหี้ย เรียบร้อย
ไอ้ป้องอ้อมซ้ายปลอดภัยกว่าอ้อมอ้อมขึ้นไปข้างบนได้ไหมบนรางรถไฟอ่ะ
ไหนอ่ะ
Marked a location.
เออ
เอาขึ้นบนนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว หมดทีม
ไอ้ป้องไปเอาของไปเอาของ ไปเอาของไปเอาของ
เอากูเคลียร์ดิ เคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้ว
ก็กูหมายถึงว่าแบบไปเอาของดิ อยู่ในวงด้วย
กูเก็บมันสองว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้องไอ้เหี้ยสลิงดิ ปาไฟทำไมวะ
ไม่รู้
ไอ้จนจนในพวกจน
หลอนมั้งไอ้เหี้ย ไอ้ก้อนเก็บของก็เก็บของ
พวกจนกำลังจะรวย
มึงเจอจะมากินแล้วพ่อมึงไอ้
เอ้ยปาสมองมา
อุ้ยพี่ ยิงสองเหรอวะ ดีเอสไอ้สัตว์
ป้องโดดขึ้นมาข้างบนเลยโดดขึ้นมาข้างบนเลย อะไรก็เสียแล้ว
ข้างบนนี่เหรอ
ไม่กูหมายถึงข้างบนที่ไอ้ก๊อฟอยู่อะเฮ้ย ยิงได้ไหม
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้พวก ไม่ได้ไอ้เหี้ยซ้ายซ้าย
มากันหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ซ้ายกูตายหลังบ้านหลังบ้าน
โอ้ยบ้อง เฮ้ยบ้องซ้าย
หลังต้นไม้
บ้องซ้าย
ตรงไหนนะ
หลังต้นไม้
ซ้ายต้นไม้
หลังต้นไม้
ต้นไม้ซ้าย เออ
ต้นไม้เลขอะไรเลขอะไรอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ต้นไม้นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวอยู่ไอ้ตัวในบ้านกดกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ในกูยังไงมาคนละเตียนเหมือนคนละเตียน
อุ้ยเหี้ย
อย่าออกไปออกไป
มันไม่ตายวะ
เรามาอยู่เรามาอยู่เฮ้ยมาตีเดียวกันนะมาแล้วกูก็ได้จบแล้ว
ไม่จบเว้ยไม่จบไม่จบไม่จบ
เท่าไหร่เท่านั้นเท่าไหร่นะ
นี่ไงไอ้เหี้ย
ตามออก มา
อุ้ย
เอ้ย
กูชุบตัวเองได้ไอ้สัส
ดึงไปดึงดึงไปดึงไป ต้องซ้าย
โอ้ยมันซ้ำกูไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
มึงไม่ใช้ปืนกลกับลูกซองวะไอ้เหี้ย
ยิงโดนนะ
ถ้ากูไม่โดนเน็ต